ศึกไสย์เวทย์ ตอนที่หนึ่ง ลมหายใจแห่งชายแดน หมู่บ้านบักกระมาดตั้งอยู่ทางใต้สุดของอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ล้อมรอบด้วยป่าทึบและทุ่งนากว้างไกล บ้านไม้ใต้ถุนสูงตั้งเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เสียงไก่ขันในยามเช้า ดังกลมกลืนกับเสียงกบเขียดในแอ่งน้ำ ชีวิตของชาวบ้านที่นี่เรียบง่าย และผูกพันกับผืนดินผืนน้ำ แต่ภายใต้ความสงบเงียบนั้น เริ่มมีบางอย่างผิดปกติ วัวควายเริ่มล้มตายโดยไม่มีบาดแผล ชาวบ้านบางคนเริ่มมีอาการคล้ายถูกของ ร่างกายซูบผอม ผิวหนังเป็นผื่นแปลกประหลาด หลายคนเริ่มฝันเห็นเงาดำในยามค่ำคืน เสียงร้องแหลม ดังออกจากป่าด้านทิศตะวันออกที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปเกินเส้นเขตแดน ไพร ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ผู้สึกจากการบวชเรียนหลายพรรษา เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างลูกชาวนา ช่วยพ่อแม่ไถนา เลี้ยงวัว และปลูกมันสำปะหลัง เขาเป็นคนเงียบขรึม แต่เปี่ยมด้วยความรู้ด้านพระเวทและไสยศาสตร์สายขาวจากครูบาอาจารย์หลายรูป เขาเคยศึกษาคาถาอาคมพื้นบ้าน ผูกยันต์ รู้จักพิธีเรียกครู และมีของขลังติดตัวเพียงไม่กี่ชิ้น ที่ผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิในแดนอีสาน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ไพรกำลังปักดำต้นกล้าข้าวในแปลงนา ไพรได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกด้วยน้ำเสียงตกใจ ไพร กลับบ้านก่อนลูก ลุงไอ้เป็นลมปากเขียวอีกแล้ว เมื่อไปถึง เขาเห็นลุงไอ้ น้าชายของเขา นอนตาเหลือก ขากระตุกเป็นจังหวะแปลกๆ ปากพึมพำเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างในตัวไหลย้อนออกมา ไม่มีหมอ ไม่มียาอะไรช่วยได้ หมอผีในหมู่บ้านบอกว่าเป็นของที่โดนปล่อยเข้ามา ไพรเริ่มสังเกตสัญญาณบางอย่างในหมู่บ้าน ตุ๊กแกหัวขัดใต้บันได กลิ่นคาวเลือดลอยมากับลม และเส้นผมถักเป็นปม วางไว้หน้าศาลปู่ตา ในคืนนั้นเอง ขณะที่ไพรนั่งสมาธิใต้ต้นสะเดาเก่า เขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวผ่านพุ่มไม้ เงานั้นไม่ได้เดิน แต่ลอยมาตามลม ร่างสูงโปร่ง สวมผ้าม้าขาวม้า ห้อยถุงผ้าสีแดงไว้ข้างเอว ดวงตาเป็นสีอำพัน เป็นเงาของเขา หมอผีเขมรหนุ่ม ผู้มากับสายดำจากดินแดนชายแดนตะวันออก ศึกของสองศาสตร์ สองสายเลือดกำลังจะเริ่มขึ้น ตอนที่สองปะทะรอบแรก กุมารทองปะทะปอบดำ ค่ำคืนในหมู่บ้านบักกระมาด เงียบกริบจนได้ยินเสียงลมไหวผ่านยอดไม้ ม่านฝามืดสนิทไร้แสงจันทร์ มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่พรายตั้งไว้ข้างศาลปู่ตา ส่องแสงสั่นไหวเบาๆ เขากำลังเตรียมของทำพิธี ดินโป่งแดงจากใต้ร่มไทร ใบพลูเจ็ดต้น เทียนเล่มยาว และกระทงใบตองที่บรรจุเศษผ้า ห่อขี้เถ้ากระดูกเด็ก ไพรนั่งขัดสมาธิบนเสื่อผืนว่ากลางลานวัดร้าง เขาจุดธูปสามดอก ปักลงบนอัฐิเล็กๆ ที่วางไว้ตรงกลางกระทง เสียงลมเปลี่ยนเป็นหวีดหิว เหมือนเสียงเด็กหัวเราะไกลๆ ข้าไพร ผู้เคยบวชเรียน ขอเรียกลูกกุมารเจ้าขา ออกมาเถิด ออกมารับใช้ เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างว่องไวใต้ต้นตะเคียน เงานั้นสูงเพียงครึ่งตัวคน มีกลิ่นแปลกประหลาด คล้ายของเก่าชื้นอับ มันเดินออกมาอย่างเงียบงัน ดวงตากลมโตเรืองแสงสีเหลือง สวมผ้าขาวม้าพาดไหล่ กุมารทองของไพรปรากฏแล้ว ในเวลาเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของป่าช้าที่ชายแดน หมอผีหนุ่มชาวเขมรนามว่าป่าโซ นั่งขัดสมาธิอยู่กลางกองกระดูก กะโหลกและร่างเน่าเปื่อย ถูกจัดวางเป็นวงเวท ไฟจากคดเพลิงสีเขียวสว่างวาบ เมื่อเขาพึมพำภาษาพื้นถิ่นเขมร ที่แม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ฝั่งไทยยังฟังไม่ออก จากเงามืดของหลุมศพเก่า คลานออกมาสิ่งหนึ่ง ร่างผอมแห้ง ดำสนิทเหมือนถูกเผา แต่ไม่ตาย ในตาขวาโรกลับหัว ลิ้นยาวเป็นสีเสียวอมดำ ร่างนั้นหอบหืดแทง ราวกับหิวเลือด ปอบดำที่ชุบด้วยไสยดำของปาโซ การประลองเริ่มขึ้นในมิติซ้อน เมื่อสองตัวแทนปะทะกัน บริเวณวัดร้างถูกปิดขอบด้วยม่านมนต์อาคม มิติรอบตัวเปลี่ยนจากลานโล่ง เป็นสนามแห่งความตาย ต้นไม้เหี่ยวเฉา กบเขียดเงียบเสียง เงากุมารกับเงาปอบตะลุมบันกลางความมืด กุมารทองพุ่งเข้าใส่ก่อน มันตัวเล็กแต่รวดเร็ว พุ่งหมุนรอบตัวเหมือนลูกข่าง แล้วฟาดด้วยมือแหลมเป็นกรงเล็บสีทอง เสียงแหลมปานแมวขู่ขณะเข้าโจมตี ปอบดำกระชากกุมารทองอย่างรวดเร็ว ปากมันอ้าออกเกินธรรมดา ฟันซี่แหลมลึกไปถึงโคนกระดูก มันกัดเข้าที่แขนของกุมารทอง ฉีกออกเสียงดัง สึก เลือดดำพุ่งๆออกมาคลุ้ง กุมารทองไม่ร้อง แต่สีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวด มันใช้อีกมือฟาดตัดเข้าที่คอของปอบดำ แต่คอของมันไม่สะเทือน ปอบดำหัวเราะแหบพร่า ร่างที่ดูเน่าเปื่อย กลับทนทานราวกับหินผา จากนั้นปอบดำกระโจนเข้าใส่ทั้งตัว กัดเข้าที่ลำตัวของกุมารทองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนร่างกุมารเริ่มจางหายทีละน้อย อาคมที่ห่อหุ้มเริ่มคลายไสยเวทที่ควบคุมเริ่มอ่อนแรง ไพรนั่งตัวสั่น เหงื่อไหลอาบหน้า เขาพึมพำบทสวดเร่งอาคม แต่แรงกดดันจากมิติด้านตรงข้ามรุนแรงเกินไป สุดท้ายร่างของกุมารทองระเบิดเป็นไอมอกทอง ก่อนจะสลายเป็นฝุ่นเถ้า ปาโซชนะรอบแรก ปอบดำส่งเสียงหัวเราะก้องในความมืด ก่อนจะถอยกลับเข้าไปในเงาป่าช้า ไพรลืมตา หายใจแรง เขาไม่พูดอะไร
ตอนที่สามปะทะรอบสอง เสืออาคม ปะทะควายธนู หลังความพ่ายแพ้ ไพรไม่ยอมหลับตาแม้สักชั่วครู่ ทั้งร่างอาบเหงื่อเย็น เขาหยิบห่อผ้าสีแดงเก่าออกจากหีบเหล็กข้างศาลปู่ตา ในห่อนั้นมีเพียงเขี้ยวเสือโคร่งแห้งกรังติดเศษหนัง และดินป่าช้าเจ็ดป่าตาย ที่ต้องขดด้วยมือตอนเที่ยงคืนโดยไม่ให้ผู้ใดเห็นหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของธรรมดา แต่เป็นของต้องห้าม หากใช้โดยไม่มีสัจจะต่อครู จะคืนกลับให้ผู้เรียกโดยไม่มีโอกาสแก้ตัว ไพรจุดเทียนห้าเล่ม วางเป็นรูปดาวห้าแฉก รอบวงล้อมด้วยเข็มทิศ ฝังปลายเข็มลงดิน แล้วท่องบทนมัพทะสารณะแบบเร่งรัวขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงแปลงประหลาด ข้าเรียกพญาเสือจากป่าใหญ่ วิญญาณแห่งการล่า จงมาสถิตในคำข้าเถิด ขอด้วยโลหิตนี้ เขาควักมีดหมอกรีดนิ้วกลางมือขวา หยดเลือดลงบนเขี้ยวเสือ เสียงคล้ายฟ้าผ่าดังมาจากไหนไม่รู้ทั้งที่ท้องฟ้าไม่มีเมฆ พื้นดินสั่นเบาๆ ก่อนจะมีเสียงขู่ต่ำๆดังมาจากแนวต้นสะเดาเก่า เงาทะมึนค่อยๆโผล่ออกมาจากม่านมืด เสืออาคม ร่างใหญ่กว่าสิงโตป่า ตัวลายสีดำทองเรืองแสง ดวงตาสีแดงเลือด มาไม่เหมือนเสือธรรมดาแต่คล้ายมีเขาหน้าคนผสม ดุ กร้าว เกรี้ยวกราด มันไม่เดินแต่แทกผ่านเงา ทุกก้าวที่ก้าวไม่มีเสียงขยับ ไม่มีเสียงหายใจ มีเพียงความรู้สึกว่าผู้ล่ามาเยือนแล้ว ข้ามชายแดน ณ ป่าช้าที่เต็มไปด้วยโลงไม้ไผ่เก่า ปาโซหมอผีเขมร นั่งบนขอนไม้ กรีดเลือดจากลิ้นตนเอง หยดลงบนกระดูกงูเหลือมพันรอบเขาควาย แล้ววางไว้บนผ้าขาวเปื้อนหนอง สัตว์แห่งบาป หนึ่งในเจ็ดอาคมแห่งการล้างหมู่บ้าน จงตื่นจากการนอนยาว จากหลุมดินหลังสุดของป่าช้า เสียง ครืด ครืด ดังขึ้น พื้นดินกระเพื่อมอย่างผิดธรรมชาติ ก่อนร่างของควายธนูจะพุ่งขึ้นจากพื้น มันคือควายเผือก มีเขายาวคดเป็นเกลียวอย่างกับงู ตัวเต็มไปด้วยอัคระเผาไฟ พ่นควันดำออกจากจมูก ใต้ท้องมีเชือกแรงคล้องห้อยกระดิ่งทองที่ส่งเสียงกริ้งเยือกเย็น การประลองรอบสองเริ่มขึ้น สนามเปลี่ยนเป็นทุ่งหญ้ากว้างในมิติอาคม กลางฟ้ามืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องห่างๆดังตลอดเวลา ควายธนูพุ่งเข้าใส่ มันพุ่งด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ พื้นหญ้าถูกแหวกเปิดทางอย่างรุนแรง เสืออาคมยังนิ่ง จนในวินาทีสุดท้าย มันพุ่งเหยียบอากาศขึ้นฟ้า แล้วทิ้งตัวลงฟาดหลังควายด้วยกรงเล็บยาวเท่าดาบ เสียง ปัก ดังเหมือนเหล็กกระแทกเหล็ก เลือดดำพุ่งจากแผ่นหลังของควายธนู แต่มันไม่หยุดพ่นควันพิษขึ้นโอบรัดร่างเสือจนราวกับถูกพันธนาการ ไพรหน้าซีด เขารีบท่องมนต์ถอนเงาเพื่อให้เสืออาคมหลุดจากไอควัน ก่อนจะลุกขึ้นตวัดสายสิญจน์ที่พันนิ้วโยนเข้าในวง สายสิญจน์เปล่งแสง เสือคำรามอย่างเดือดดาล ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเงิน ร่างของมันพุ่งทะลุควัน พุ่งชนควายธนูจนล้มลง เสียงเขาหักลั่งเปรี้ย จากนั้นมันกระโจนขึ้นหลังควาย ฟาดด้วยกรงเล็บซ้ำไปที่ท้ายทอยตรงยันหัวใจ จนตัวควายหงายท้องชักกระตุก สุดท้ายกลายเป็นกองดุ่นดำ ไพรพนมมือแน่น น้ำตาไหลซึมด้วยความอ่อนล้าทางจิต เขาชนะรอบนี้ แต่ต้องแลกกับพลังชีวิตไม่น้อย
ตอนที่สี่ปะทะรอบสุดท้าย ตะขาบยักษ์ปะทะแมงมุมแม่ม่ายดำ ลมเหนือเริ่มพัดแรงขึ้นในยามค่ำ เหล่าชาวบ้านในหมู่บ้านบักกระมาดเริ่มรู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติ ข้าวในยุ้งเน่าฉับพลัน ต้นกล้าข้าวเฉาโดยไม่มีสาเหตุ เด็กเล็กหลายคนเริ่มละเมอเพ้อ หวาดกลัวไม่กล้านอน และศาลปู่ตากลางหมู่บ้านมีรอยแงะจากภายใน คืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อนๆ คืนนี้สองวิชาจะดึงหมู่บ้านเข้าสู่สมรภูมิ ไพรตั้งพิธีสุดท้ายที่ป่าหอง ป่าช้าที่เลิกใช้แล้วหลังวัดร้าง เขาใช้ดินเจ็ดป่าช้าผสมกับเลือดของตัวเอง หยดลงบนซากตะขาบแห้งพันผ้ายันที่ครูบามอบให้เมื่อครั้งศึก ก่อนทำพิธี เขาผูกด้ายดำสามสีไว้ที่ข้อมือ หมายถึงสัจจะสุดท้าย หากผิดจากคำสาบาน แม้แต่ดวงวิญญาณจะไม่มีที่ไป ข้าไพร บุตรแห่งแผ่นดินสุรินทร์ขอบนบูรพาจารย์ อัญเชิญวิญญาณสัตว์ใต้ดิน ผู้เร้นอยู่ในเงามืด จงมาเป็นแขนขาแห่งธรรมะในยามมืดมิด เขาทุบกระบอกไม้ไผ่บรรจุเข็มเส้นหนึ่งที่เคยฝังในศพ แล้วร่ายบทเรียกสัตว์เฝ้าบาดาล ทันใดนั้น พื้นดินรอบวงพิธีเริ่มแตกระแหงอย่างเงียบงัน ไม่กี่อึดใจ เสียงกรอบแกรบเหมือนกระดูกเสียดังขึ้นจากใต้ผืนดิน และตะขาบยักษ์ผุดขึ้นจากรากของต้นงิ้วตายซาก มันยาวกว่าสิบวา ลำตัวยังเรืองแสงสีม่วงเข้ม มีขนยาวคล้ายเส้นโลหะ กรงเล็บแข็งเหมือนเหล็กกล้า ปากขยับแฉะๆ ไม่มีเสียงร้อง มีแต่กลิ่นเน่าเหมือนเลือดแห้งเก่าพันปี ในอีกมิติหนึ่ง ชายป่าเขมรโบราณใกล้พนมเปญ ป่าโซไม่ร่ายมนต์เหมือนครั้งก่อน เขานั่งนิ่งใต้ต้นโพตายที่ไร้ใบ ล้อมด้วยโลงเผาผี และใช้เพียงเงาของตนเท่านั้นในการสร้างพิธี เขาหยิบกระจกดำแตกละเอียด แล้วเป่าลมหายใจใส่ ผีแมงมุม ผู้กินวิญญาณผ่านฝัน จงฟักตัวจากไข่แห่งความมืด จงแผ่ใยบนหัวใจมนุษย์ ทันใดนั้น เงาดำเริ่มไหลออกจากกระจกแตก แผ่ขยายคลุมทุกอย่างรอบตัว ร่างของแมงมุมแม่ม่ายดำค่อยๆโผล่ออกมา หัวเหมือนหญิงสาวเน่าเปื่อย ผมยาวเป็นใยแมงมุมเรืองแสง ตัวเป็นแมงมุมสีดำสนิท ขนาดเท่ารถไถนา ขายาวแต่ละข้างเหมือนหอกปลายแหลม เธอหัวเราะเบาๆ เสียงเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ กับเสียงเด็กหัวเราะในเวลาเดียวกัน สนามรบเปิด มิติทับซ้อนกับหมู่บ้านจริง จู่ๆ กลางหมู่บ้านบักกระมาด ท้องฟ้าเริ่มแปรปรวน เงาทะมึนของตะขาบยักษ์ปรากฏบนผืนทุ่งนา ในขณะเดียวกันใยแมงมุมดำก็แผ่ปกคลุมหลังคาทุกบ้าน เด็กคนหนึ่งถูกดึงตัวหายไปกลางอากาศต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน เสียงกรีดร้องแผดดังในอากาศเหมือนคลื่นคลั่งจากใต้ดิน การต่อสู้เริ่มขึ้นในสองโลก โลกแห่งไสยเวทและโลกจริง ตะขาบพุ่งขึ้นฟ้า หมุนตัวกลางอากาศ แล้วฟาดด้วยปล้องหางปลายแหลมเหมือนหอกกระทุงพื้น พุ่งใส่แมงมุมเต็มแรง เสียงปะทะเหมือนเหล็กฟาดกันหลายร้อยครั้ง แมงมุมไม่ถอย มันดีดตัวหนีและพ่นใยเหนียวสีดำเข้าตาและปากของตะขาบ เป็นใยพิษที่ดูดพลังวิญญาณ ตะขาบดิ้น ร่างสะบัดกระแทกพื้นจนแผ่นดินหมู่บ้านสั่นสะเทือน ชาวบ้านหลายคนตกใจ บางคนเลือดออกหูโดยไม่รู้ตัว ไพรรีบว่านยันกลางอากาศ ใช้พู่กันจุ่มเลือดตัวเอง เขียนกลางมิติ ยันซ้อนโลก เพื่อผลักอาคมของฝ่ายตรงข้ามออกจากขอบหมู่บ้าน หากกูไม่ยันไว้คืนนี้ หมู่บ้านบักกระมาดจะไม่เหลืออะไรเลย ตะขาบตวัดปล้องฟาดใหญ่ทิ้ง จนแมงมุมปลิวชนต้นไม้หักกระจาย มันฉวยโอกาสใช้เขี้ยวแหลมแทงทะลุกลางอกแมงมุมแม่ม่ายดำ แต่ก่อนที่จะจบ แมงมุมฉีกเงาตัวเองออกมาอีกหนึ่งร่าง เงาซ้อนของมันคือ วิญญาณที่กินมาแล้วนับร้อย ร่างเงานั้นกระโจนเข้าใส่ตะขาบ พร้อมขยุ้มศีรษะของมัน บิดให้กลับด้าน เสียงกรีดร้องของตะขาบสะเทือน จนแผ่นดินร้าว สุดท้ายไพรท่องมนต์สุดท้ายของครูบา สัตว์อาคมที่กูเรียกมา จงกลับไปเถิด ก่อนโลกนี้จะปิดตาย ตะขาบยักษ์ระเบิดตัวเองเป็นเถ้าควันดำ พัดใส่ร่างเงาแมงมุมจนสลายไปทั้งสอง ศึกสุดท้ายจบลงด้วยเสมอ แต่หมู่บ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครอบครัวหายไปจากทะเบียน ต้นไม้บางต้นเปลี่ยนรูปร่าง เสียงแมวครางแปลกๆในยามดึก และที่สำคัญที่สุด คือไพรไม่เหลือเงาอีกต่อไป
บทส่งท้าย เมื่อหมอกจาง ศึกยังไม่จบ รุ่งเช้าในหมู่บ้านบกรมาศเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ไม่มีเสียงวัวควาย ไม่มีเสียงเด็กเล่น ไม่มีแม้แต่เสียงลมผ่านยอดไผ่ แต่ชาวบ้านรู้ดีว่าบางอย่างได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ต้นสะเดาแก่หน้าบัดร้าง เหี่ยวเฉาเหมือนถูกสูบวิญญาณ ใบไม้ไม่มีแม้แต่สีเขียว ศาลปู่ตาถูกไฟไหม้เฉพาะด้านใน ทั้งที่ไม่มีรอยไหม้ด้านนอก และไพรผู้เคยยิ้มให้กับชาวบ้านเสมอ บัดนี้เดินผ่านทุกคนโดยไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่เงาของตัวเองทอดบนพื้นดิน เขาเก็บสัมภาระเพียงน้อย มีดหมอ ยันครู และห่อผ้าสีคราม เดินจากหมู่บ้านมุ่งหน้าขึ้นเหนือ สู่เขตภูเขาชายแดนที่เขาเคยบวชเรียนมา ถึงเวลาที่ต้องกลับไปหาครูบาแล้ว เพราะศึกครั้งหน้าไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่เป็นคำว่าแผ่นดินที่จะถูกทดสอบ ในอีกฟากของเขตแดน กลางป่าดิบๆที่แม้แต่ชาวบ้านเขมรยังไม่กล้าเข้าใกล้ หมอผีหนุ่มปาโซ นั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าอาจารย์เฒ่า ชายร่างผอมแห้งที่มีดวงตาบอดสนิทสองข้าง แต่มองเห็นทุกอย่างในโลกวิญญาณ เจ้าว่ายังไม่จบ ใช่อาจารย์ ข้ายังสัมผัสได้ถึงคำสาบานของมันที่ยังไม่ถูกใช้ทั้งหมด อาจารย์เฒ่ายิ้มมุมปาก มือหนึ่งลูบกระดูกข้อมือที่สวมเป็นสร้อย อีกมือจุ่มหมึกดำวาดวงเวทบนพื้นดิน ดี งั้นเจ้ากับมันจงเป็นผู้เริ่มศึกแห่งสองขั้วครูบา ที่แผ่นดินนี้รอวันให้ผู้รู้ตัดสิน จบบริบูรณ์ภาคหนึ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป ศึกไสยเวทภาคสอง สองครูบา สองสายเลือด เปิดฉากการต่อสู้ของสายสายขาวและสายดำอย่างแท้จริง พร้อมเปิดตำนานเก่าที่ถูกลืม ว่าใครคือคนวางกฎแห่งอาคม